สวัสดีครับผม
เหมือนไม่มีเสียงตบมือวันนี้เรามาอยู่กับ
วันนี้นะฮะ
<coughs>
SEVENTEEN
ขออีกที
ท่ามันเป็นท่าเพลง
มันแน่นอกมาก
ชื่อเพลง HOT เฮ้ยขอร้อง
เรามาอยู่กับจริงๆเราได้ทำ SEVENTEEN ไปแล้วครั้งนึงครั้งสองครั้งเมื่อนานมาแล้วอะ
Left and right
เรา
เออไม่ตอนนั้นรู้สึกเป็นฝากเมนของ
ไม่ ไม่
SEVENTEEN เลย
ใช่
เราน่าจะแบบอยากทำ
ใช่
ฉันจำน้องได้จาก
ฝั่งเมน
Left and Right อะ
ใช่
เรามากลับมาอยู่อัลบั้มล่าสุดที่น้องโตแล้วที่แปลว่าโตแล้วของจริง
น้องโตมาตลอดหรอวะ
ไม่ย้อนกลับไปสมัยเย็บปือดาอันนั้นก็ไม่ได้โตนะ
ก็ใช่
อ้า อ้าอ้า
ไม่แต่ว่ามีนี่ไงเฟีย
อ้า
อันนั้นก็หลังแล้วไงเออ
ใช่
เออ
ใช่กับ Home อันนี้ชอบ Home มาก
ทะเลาะกันเสร็จเราคุยกัน
อ่ะเราไปดู HOT กันก่อนนะครับสำหรับ MV 17 เพลง HOT นะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าน้องบอก HOT สมแดดประเทศไทย
น้องสู้แดด
สู้แดด
พอสู้
ไป
MV ก็สู้แดดอ่ะ
โอ๊ยแสบ
ทะเลซะ
เห็นแล้วแสบตัว
โอ้ย
ขอซับไตเติลภาษาอังกฤษได้ปะ
ติดเอา ตอนกดเริ่มใหม่เลยก็ได้นะภาพมัน
ว้าว makeup สวยจัง
จะเป็นนี้ไหม
นี่ปะ
ลืมแล้วอะหมายถึงว่าไม่ได้ใช้นานแล้วลืมเด้อ
อันใหม่นะ
อ๋อ ว้าสวยจัง
โอ้โห
สวยมากเลยฉากทั้งฉากทั้งอะไรแบบ
สวยมาก จริง
หน้าบางคนเปลี่ยนด้วยจำไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อ
น้องแปดโปมาก ชุด เอ้ยยูจี้
ฉันเข้าใจแล้วที่เธอบอกว่าน้องโตขึ้นเยอะมากเลย
ใช่โอ้โห เฮ้ยมีสวยอยู่นะ
สวย
MV SEVENTEEN สวยแบบหมายถึงงาน art เขาดีอ่ะ
อืม
โอ้โห ดีเค
ตั้งแต่เข้ามาอยู่ HYBE Label คือดีขึ้นเยอะมากเลยนะ
โอ้โห คุปทำจริง พ่อหนุ่มคาวบอย
อืม นี่คือชื่ออะไรนะ
เอสคุป
เออ ปกติเขาอยู่ลุคผมสั้นไง
ปกติผมยาวจะเป็น
โอ้ย
จองฮัน
ใช่
ฮอตจริง
บอกแล้ว
ฮอตมากอ่ะ
โอชิ โอ้โหเท่ชิบหายเลย ชอบเสียงเชสเขามากเลย
อืม
อุ้ยกุจี้
ยูจีดีมาก
เมียนเราอี
ตัวเล็กที่แบบว่าพลังเยอะมากอ่ะ
ยายจี้ อื้อหือ
อุ้ยนึกถึงโคโค่เลยอ่ะ
อ่าเออ
เออเออ
เออ
เออเออมันมีความแบบไอ้นี่เนาะ โอ้เฮียเชียว
โอ้โห
ชุดน้องแป้งอืม ซีทูไม่ไหว
คือโป๊กอะไม่ใส่เสื้อในความรู้สึกเรา <laughs> รู้สึกคือโป๊ก
จริง
โอ้โห เวนอมคือดีมาก
เวนอมเหมาะกับลุคแบบเนี้ย
ใช่
เด็กฝรั่งอ่ะแบบ
อืม
จริง
แล้วเป็นฝรั่งที่มีความคมอ่ะ
โอ้โหสำคัญก็คือเกินไปอยู่นะ ตอนผมยาวก็แบบสวยชิบหาย
อืม
ตอนผมสั้นก็คือหล่อชิบหายเช่นกัน ผัดสวนแหละเออ อื้อหือ
โอ้โห
รู้สึกเหมือน
โอ้โห
Fifth Harmony อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อันนี้ปะ
Work
work work work
ใช่ตั้งแต่บอกตั้งแต่ครั้งแรกที่มันปก
เออ มันเมโลดี้ใกล้ๆกันมันการเรียง
เออ
มัน13คนเหมือนเดิมไหมเนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม อื้อหือ คาริสมาคือเกินเบอร์มากเลย
โอ้
แบบทุกคนแบบคาริสมาแย่งกัน
อืม
ดึงสายตามาก
จริง เข้าใจคำว่าแบบดูคนหนึ่งอยู่อีกเหมือนอีกคนหนึ่งมากระชากประคอแบบลูก ก็คือเวอร์มากอันเนี้ยแหละ
อืมมันติดขึ้นมาเฉย
อ๋อ
อ๋อ
นั่นแหละฮะก็
เผ็ดไม่ไหว
เพลง Hot
ๆจริง
ดีดีดีหมายถึงว่าคอนเซ็ปต์ ดีMV เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Cinematography มันสวย
เออใช่
อ่าใช่
อืม
ใช่แบบองค์ประกอบของฉาก
องค์ประกอบ
อืมอืม
กับวิธี
มันกำลัง
อืม
การ
ดีแบบ
ตัดต่อหมายถึงว่าคอนเซปต์ของการคิดสี แล้วก็เอามาตัดต่อ
มา match กันอัน
อืม
สวยมากจริง
work จริง
แล้ววิธีการ transition แบบ กำลังดีไม่มีอะไรรู้สึกว่า ตัดชึบเกินไปอ่ะแบบ get ปะ
ไม่แต่คือต้องยอมรับว่าหลังๆเกาหลีมันก็ทำดีขึ้นเรื่อยๆคือเขาก็ทำดีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแล้วยิ่งพอ่เขา
เออ ใช
production
เออมันดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆ
คือ มันคือการแข่งขันแหละแล้วมันเป็นเหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเอาจริงๆมันก็ทำให้คนมาสนใจ
ถูก recognize ของคนเกาหลี
K-pop ได้เยอะขึ้นเหมือนกันในแง่ของ
อืม
MV ที่ปล่อยออกมาเนาะ
ใช่ เพราะว่าบางทีเราก็จะเห็นปกติเราจะเห็นคน
ใช่
react เพลงเกาหลีอยู่แล้วใช่ปะหลังๆมันก็จะมีเอา vocal coach react มากแล้วหลังเราจะเห็นว่ามีแบบไอ้ที่เป็นอะไรนะ
อ่า
editor
มี editor
เออ
producer react อะไร
director
ใช
อย่างเงี้ยที่เขาจะมา
แบบเยอะ
่
ดูเรื่องแบบนี้โดยเฉพาะอะไร
แยะ ใช่
ถูกถูกถูก
อย่างเงี้ยอืม
เพราะว่าแบบก็ต้องยอมรับว่าเกาหลีแบบหมายถึง งาน art เขาดีอ่ะ
อืม
แบบ
มันร้าย
เขาผ่านกระบวนการคิดมาแบบ
อืม
อย่างโชคโชนเพราะมันการแข่งขันบ้านเขาสูงจริงว่าแบบ
ใช่ถูกถูกการแข่งขันมัน drive ให้เกิด improvement
เอ่ อ
ถูก
มันต้องแข่งขันสูงเพราะเหมือนอันเนี้ยมันช่วย วงการนี้มันช่วยแบบเขาเรียกอะไรให้พ้นจากการล้มละลายของประเทศอ่ะ
ได้เศรษฐกิจก็
เออเออแล้วมันเลย
คือประเทศขับเคลื่อนได้ด้วยเคป๊อป
เราก็คือเขาก็เลยแบบสนับสนุนมากแบบ
ถูก
อืม
ทั้งซีรีส์ทั้งแบบ
ถูก
ไอ้นี่เลยเขาเลยต้องแบบ พยายามหาอะไรแตกต่างแปลกใหม่หรือว่าอะไรที่เป็นกระแสเอามาแต่ว่าเอากระแสนั้นมาทำให้แบบ
อืมอืมอืม อืม ให้มันดีขึ้น
แล้วมัน
ยูนิค
ใช่
คือจริงๆมันคือ
เออ
opportunity ในการ growth market ของยูด้วยคือไม่
ใช่
ถูก
ใช่ว่า
เพราะมันต่อยอดไปเรื่องอื่นได้อีก
หมายถึงว่า ตอนแรกอาจจะขายได้ในเฉพาะเกาหลีหรือว่าในประเทศเพื่อนบ้านในโซนเอเชียเนาะแต่พอทำให้มันแบบมีความเป็น international ขึ้น
อินเตอร์ความมากขึ้น
มีรายละเอียดหรือมีสิ่งที่มันเป็น element ที่น่าสนใจที่ทำให้คนอื่นแบบเฮ้ยเราไม่เคยเห็นแบบนี้อะไรเงี้ยเออแล้วพอเรามีอินเทอร์เน็ตเรามี
อืม อันนี้อ่ะ มันก็ต่อยอด
YouTube มีอะไรอย่างเงี้ย
พวกเรามี
ผมมีอินเทอร์เน็ต
โอ้มันก็เลยแบบ
อินเทอร์เน็ต
ว่ะ
ไม่หมายถึงว่าในยุค
เข้าใจ
อ่ะ
ไม่ได้ว่าอะไร
<laughs> พวกเรามีอินเทอร์เน็ตว่ะ
ฉันออกจากเฟรมแล้วนะเออในยุคที่คอนเทนต์มันไปได้ทั่วโลก
ใช่
อืม
ได้อย่างง่ายดายแบบเนี้ยเออมันก็ทำให้ตลาดเขากว้างขึ้น
ใช่ ที่เราไม่ต้องมานั่งรอใน
จริง
True Music แล้วก็โหวตว่าจะเอาเพลงนี้ขึ้นมาให้เพื่อจะให้ทุกคนได้เห็น
เกิดทัน True Music เหรอ
ทันสิ
MTV
V Channel
วีชแนลเราก็ทานเออชแนลวี
Channel V ใช่ Channel V กับ MTV
MTV เราไม่เคยดูแต่ว่าเราทานทานแต่ไม่เคยดูใช่
อ่า เออเคยได้ยินเคยได้ยินเคยได้ยิน
ใช่เราซึ่งตอนนั้นน่ะจะหาคอนเทนต์คือ MTV กับ Channel V มันจะเป็นคอนเทนต์ฝั่งฝรั่งจะหาคอนเทนต์ฝั่งเกาหลีดูยากมาก
อืมอืมอืม ยาก
ใช่
แต่นี่คือปกติเสพคอนเทนต์ฝรั่งไง
ตอนนั้นคือช่องเก้าการ์ตูนอย่างเดียวเลยปกติ
เราดูหมดเราเสพเพลงด้วยทั้ง True Music VTV เลย
เอออะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเออนั่นแหละมันก็ดีนะ
อืม
จริง
คือเป็นอีกหนึ่ง
อืม
alternate แบบ alternative ให้เราได้เลือกเสพ
ได้เลยเซฟ
ใช่
ได้เลือกดู
ซึ่ง มันจริงมากๆเพราะว่านี่คนที่จากไม่ได้เคยอยู่ในฝั่ง K-pop ก็คือก้าวเข้ามาคือเนี่ยเหมือนแทบจะออกมาแล้วก็คือนี่ก็คือเข้าแบบ
ไล่ดูทุกรายการ
เพิ่งเข้า เข้าลึกกว่ามึงแล้วนะตอนเนี้ย
โอเค ใช่ดู ดีมากซึ่งก็นั่นแหละครับก็ฝากไปติดตามแบบ
น้องวงนี้ด้วยเพราะจริงๆอ่ะ
วง SEVENTEEN ด้วยเพราะ
เขาก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันนะวงเนี้ยเรื่อง
จริงๆ
อ่าถูกถูก
ค่ายเรื่องอะไรพวกเนี้ยอืม
คือเก่งคือจริงๆแล้วแบบน้องทำเพลงกันเองกันมาตั้งนานแล้ว
อืม
อูจีเป็นแบบ
โปรดิวเซอร์ไลน์
โปรดิวเซอร์ ให้หลายคนมากแบบให้ศิลปินเยอะมากแบบน้องเก่งแล้ว
อืมอืมอืม
อย่าง choreographer ก็แบบมีทีม
เก่ง
choreograph แบบในวงอ่ะก็คือ
อืมอืม
โฮชิแบบก็ choreograph กันเองแบบช่วยกันแบบ
อืม
ดีเพราะเราก็น้องแบบหมายถึง เขาถึงเขาจะไม่ใช่น้องพุทธแต่ว่าเขา feel น้องอะเนาะเออก็ <laughs> ก็นั่นแหละเขาแบบหมายถึง
อืม
มันมีความแบบสนิทกันมากแล้วแบบมันช่วยกันอะมันดูเป็นทีมมากๆแล้วเรื่อง
อืม
performance ก็คือ ดีมากจริงๆวงนี้
ถูกประมาณ
โอ้ไม่
อย่าลืม
วงนี้ดี
ต้องพูดถึงไม่ต้อง
แบบไปตามดู
มาก
พูดถึง
performance ด้วยใช่ก็ฝาก
อืม
SEVENTEEN ไว้ด้วยนะฮะ
โอเคนะ เพลงเดบิวต์
นั่นแหละครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ
ได้ครับ
มาพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้
บ๊ายบาย
วันนี้ไปแล้ว
เจอคนไม่ปิดเสียง
ใช่ลืม
ไม่ใช่ชา
ได้